ทางโรงพยาบาลมะเร็งอุบลกรมการแพทย์ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้นักเรียนพฤศจิกาเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งปอดสร้างการรับรู้รับมือป้องกันภัยมะเร็งที่มากับมลภาวะทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ที่หอประชุมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีโรงเรียนนารีนุกูลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีการจัดงานรอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอช ครั้งที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งปอดนะคะก็มีนายแพทย์สิทธิชัยอาชายินดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ร่วมกับนายสุรชัยโสภาพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลผู้บริหารหน่วยงานด้านสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สิบสำนักงานประถมศึกษารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ศึกษานิเทศครูนักเรียนได้ร่วมพิธีเปิดงานและกะถ่ายทอดองค์ความรู้หัวข้อพฤศจิกาเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งปอดค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะทางโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์เพิ่นก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคสาธารณสุขและภาคการศึกษาซอยกันจัดขึ้นภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะเพื่อกระตุ้นเตือนให้ตระหนักรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งปอดหลายยิ่งขึ้นส่งเสริมการคัดกรองป้องกันและรักษาในระยะเริ่มแรกลดอัตราการตายโดยโรคมะเร็งปอดสำหรับประเทศไทยนะคะโรคมะเร็งปอดถือเป็นหนึ่งในห้าของมะเร็งที่พ้อบ่อยและก็พบหลายเป็นอันดับสองในเพศชายนะคะและก็อันดับห้าในเพศหญิงซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคมะเร็งปอดก็คือการสูบบุหรี่หรือการได้รับควันบุหรี่มือสองและก็การสัมผัสสารก่อมะเร็งอย่างเช่นก๊าซเรดอนนะคะแร่ใยหินรังสีควันธูปต่างๆควันจากท่อไอเสียและก็มลภาวะทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ค่ะภายในงานเพิ่นก็มีบูธบริการสุขภาพคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็งมีการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็งการตรวจสุขภาพมีบริการชุดตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองมีการสาธิตตรวจมะเร็งเต้านม โดยตนเองนะคะมีการสาธิตการใส่ชุดตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และก็ใส่ตรงด้วยตัวเองฟิตเทสนะคะ แล้วก็ยังมีการสาธิตการใส่ชุดตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ในตับในปัสสาวะมีบูธนิทรรศการต้านภัยบุหรี่ฝุ่นควันมลพิษป้องกันมะเร็งปอดดูแลสุขภาพใจเพื่อห่างไกลโรคมะเร็งและก็มีการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพของนักเรียนนำนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลนายสุรชัยโสภาพรหมพร้อมกับเสียงของผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีนายแพทย์สิทธิชัยอาชายินดีกันค่ะ
ที่ได้ให้เข้ามาให้ความรู้กับพวกเราชาวนารีนุกูล โดยเฉพาะนักเรียนที่เป็นตัวแทนของ นักเรียนทั้ง สามพันสี่ร้อย กว่าคนเศษเนี่ยที่เข้ามารับการอบรมในวันนี้ จะเป็นเครือข่ายเป็นวิทยากรต้นแบบอย่างดี ในการนำความรู้ที่จะไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับ อย่างไรก็ตามในส่วนตัวของโรงเรียนเองก็มีนโยบายมีแนวทางปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขสิ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดอยู่แล้วก็คือเรื่องของการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้า การป้องกันบุหรี่ธรรมดานะครับ เราก็มีการรณรงค์ป้องกัน แล้วก็ตรวจจับอยู่เป็นประจำทุกวัน นั่นคือนโยบายของโรงเรียนเรานะครับ
เราทราบว่ามะเร็งปอดเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญอันดับต้นๆและเป็นสาเหตุการตายของคนไทยและคนทั่วโลกด้วย นะครับ การสกรีนนิ่งหรือการคัดกรองเบื้องต้นเป็นการทำได้ยาก นะครับ การรักษาก็เป็นการได้ยาก อัตราตายก็สูง แต่ว่าการป้องกันเป็นสิ่งที่เราทำได้ สาเหตุที่สำคัญคือการสูบบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มือหนึ่งหรือบุหรี่มือสองหรือบุหรี่ไฟฟ้าในปัจจุบันนี้ ซึ่งเราก็พบว่าเด็กๆในปัจจุบันนี้ก็มีการติดบุหรี่ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น จึงเป็นเหตุแห่งการที่เราจะต้องมีการรณรงค์ในวันนี้โดยมีทีมงานทั้งกรมสุขภาพจิตกรมควบคุมโรคนะครับมาร่วมๆกันทั้งโรงเรียนนะครับ เพื่อจะช่วยกันในการป้องกันมะเร็งปอดนะครับผม